โจทย์แนวเข็มนาฬิกาใน TGAT สองทำยังไง ไปดูกันทุกคนจ้าทุกคนครับโจทย์ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงเมื่อ TGAT สองเมื่อปี หกเจ็ด นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับของเข็มนาฬิกาเนาะคือส่วนใหญ่เขาจะถามหาตรงมุมนั่นเองนะครับ ไปดูหน่อยครับว่าโจทย์ว่าไงครับคือเงื่อนไขข้อนี้ไม่มี แล้วเขาจะให้สดมครับกอไก่ขอไข่คอควาย แล้วก็มีปริมาณกอไก่มานะครับปริมาณขอไข่และปริมาณคอควาย ซึ่งโจทย์ part นี้เขาให้เราเปรียบเทียบทั้งสามสดมต้นครับ ว่าอันไหนเนี่ยมันมากกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปริมาณเท่ากันก็ตอบ choice ข้อ สี่ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลที่เอามาให้เนี่ยมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันเพียงพอก็จะตอบ choice ข้อที่ ห้า โอเคปะฉะนั้นต้นครับไปดูสดมกอไก่ก่อนกันก่อนนะครับสดมกอไก่ก็บอกว่ามุมของเข็มสั้นและเข็มยาวณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนทำข้อนี้เนื่องจากเขาถามมุมระหว่างเข็มสั้นเข็มยาวใช่ไหมครับ สิ่งที่น้องพี่ต้องรู้คืออะไร ต้องรู้นะครับว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งไอ้ไอ้นาฬิกาเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมดกี่ช่องนะสิบสองช่องป่ะวะสิบสองช่องนะ เรานึกถึงหน้าปัดนาฬิกาที่ไม่ใช่ดิจิตอลนะเป็นแบบเข็มอ่ะมันจะมีเลขหนึ่งจนถึงเลขสิบสองใช่ไหมครับซึ่งมันจะมีสิบสองช่องใช่ไหมครับสิบสองช่องเนี่ยเท่ากับกี่องศาเอางี้ก่อน แน่นอนครับหนึ่งรอบวงกลมเนี่ยคือสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมครับงั้นสิบสองช่องก็คือสามร้อยหกสิบองศาต้นจ๋าถ้าสมมุติว่าพี่อยากจะรู้แค่หนึ่งช่องล่ะอืม หนึ่งช่องเท่านั้นพวกเราคิดว่ากี่องศาหนึ่งช่องก็ต้องเอาสามร้อยหกสิบเนี่ยทุกคนจ๋าไปหาอะไรครับหารสิบสองใช่ปะหารสิบสองมันก็เป็นสามสิบองศาแสดงว่าหนึ่งช่องคือสามสิบองศาฉะนั้นต้นครับไปดูข้อกอไก่หน่อย ก่อนจะทำข้อกอไก่พี่ขอเขียนนาฬิกาให้เราแล้วกันเนาะให้เราเห็นชัดๆแล้วกันนะครับว่ามันเนี่ยจะมีเบ้าหน้ายังไงอ่ะขอเขียนก่อน สิบสองใช่ไหมครับตรงกับหกเนาะแล้วก็สามตรงกับเก้านะครับแล้วก็หนึ่ง สองป่ะแล้วก็สี่ ห้าเนาะ เจ็ด แปดนะครับสิบแล้วก็สิบเอ็ดอ่ะพี่ขอแอบ copy ไว้เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ทั้งข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็ขอควายนะครับอ่ะขอ copy ไว้ก่อนนะ รอไว้ก่อนนี่ของข้อขอไข่แล้วก็ของข้อขอควายนะครับอ่ะโอเคลุยต้นจ๋าทีนี้มาดูข้อกอไก่สดมกอไก่ก่อน มันเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบมันจะเป็นยังไงว่าเข็มสั้นเข็มยาวตรงที่เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบทุกคนครับ เข็มสั้นเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาคือเกือบเกือบหกโมงถูกไหมข้อกอไก่ งั้นเข็มสั้นมันจะไปชี้ระหว่างตรงนี้ ถูกปะคือตรงนี้ส่วนเข็มยาวมันจะไปชี้ที่เลขสิบพอดีจริงปะเข็มยาวนี่อันนี้ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบ ทุกคนครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเขาถามมุมระหว่างเข็มสั้นเข็มยาวมุมของเข็มสั้นและเข็มยาวใช่ไหมครับอ่ะถ้าสมมติเป็นคนปกติแบบที่ไม่คิดอะไรมากใช่ไหมครับก็นับเลย หนึ่งช่องสองช่องสามช่องแล้วก็ประมาณสี่ช่องกว่าๆ ถูกไหมครับประมาณสี่ช่องกว่าๆถูกไหมครับ ประมาณสี่ช่องกว่าๆถูกปะสี่ช่องกว่าๆถูกไหมเอ่ยประมาณประมาณสี่ช่องกว่าๆนับนะนับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ สี่ช่องกว่าๆงั้นสี่ช่องกว่าๆเราก็เอาสี่ไปคูณกับเท่าไหร่ครับสามสิบปะสี่ช่องกว่าๆคูณกับสามสิบใช่ไหมครับมันก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศากว่าๆอ่าอันนี้มุมของกอไก่ต่อไปดูขอไข่กี่โมงขอไข่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีสิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีมันจะประมาณไหนครับเข็มสั้นมันก็ชี้ประมาณนี้ถูกไหมครับเข็มสั้นส่วนเข็มยาวมันก็ชี้ไปที่เลขหนึ่งถูกปะอันนี้คือสิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีซึ่งมันประมาณสองช่องปะประมาณสองช่องเลยเนาะประมาณสองช่องถ้าประมาณสองช่องเอาสองคูณสามสิบเนี่ยมันกี่องศาก็หกสิบองศาอุ้ยเรารู้แล้วอันนี้ข้อขอไข่นะต่อไปทุนครับข้อคอควายข้อคอควายเนี่ยนะครับมุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวคือแปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งประมาณตรงไหนแปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งเนี่ยนะครับเข็มสั้นมันชี้ที่ประมาณเลขระหว่างเลขแปดกับเลขเก้าจริงไหมแล้วก็เข็มยาวชี้ที่เลขหกอันนี้แปดโมงครึ่งซึ่งมันประมาณเท่าไหร่ครับประมาณสองช่องครึ่งประมาณนี้แล้วกันเนาะสองช่องครึ่งสองช่องครึ่งเนี่ยเราเอาสองประมาณ สองจุดห้า แล้วกันเนาะ สองจุดห้า ไปคูณกับสามสิบองศาเนี่ยมันจะได้ประมาณเจ็ดสิบห้าองศาถูกไหมครับซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วอันที่มากกว่าเขาก็คือช้อยกอไก่ซึ่งคนส่วนใหญ่กาไปเลยครับว่าเฮ้ยส้มกอไก่มากที่สุดก็เป็นไงครับผิดเพราะอะไรวะพี่ทำไมผิดผมก็ทำแล้วทุนครับถึงแม้เขาถามว่ามุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวใช่ไหมครับแต่โจทย์ข้อนี้เงื่อนไขเขาไม่ได้ให้มาเลยว่าเฮ้ยไอ้มุมระหว่างเข็มสั้นกับมุมของเข็มสั้นและเข็มยาวเนี่ยมันเอาตรงนี้หรือมันเอาตรงมุมนี้ถูกไหมถูกไหมเขาไม่ได้บอกเลยถูกไหมครับงั้นอย่างสมมติอันเนี้ยเราคิดมาคือมุมตรงนี้แต่เขาอาจจะเอาตรงนี้ก็ได้ซึ่งเขาไม่ได้บอกมาแน่นอนอันนี้ก็เหมือนกันเราคิดมุมตรงนี้แต่เขาอาจจะเอามุมกลับตรงนี้ก็ได้ถูกปะซึ่งเขาไม่ได้ให้เงื่อนไขมาที่เขาเรียกว่าอะไรอะเพียงพอฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อห้าทุนครับจบซึ่งหลายคนผิดตรงนี้มากถ้าเกิดเราจะทำแบบนี้นะเขาต้องบอกมาว่าเฮ้ยมันต้องเป็นมุมที่ไม่ใช่มุมกลับหรือเป็นมุมที่ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้ได้โอเคไหมครับงั้นอย่าลืมนะครับถ้าเจอโจทย์อันนี้อีกในปีนี้พวกเราต้องทำเต็มแล้วนะโอเคไหมครับขอให้ทุกคนทำ TGAT สองได้คะแนนปังๆมากที่สุดแล้วกันเนาะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามพี่ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า